ตอนนี้นะครับรถไฟขบวนสินค้า 726 นะครับ จอดให้ทาง ขบวน 355 นะครับ ที่จะเข้าจอด ที่ชานชาลาที่ 1 ของ ชุมทางหนองปลาดุก นี่ครับขบวน ด่วนพิเศษที่ 40 นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานีไปทางกรุงเทพนะครับ โดยมีขบวน 726 นะครับ จอดให้ทางนะครับ 726 นี้จะจอดให้ทาง ขบวนด่วนพิเศษที่ 40 นะครับ แล้วก็จอดให้ทางขบวน รถไฟชานเมืองนะครับ ขบวนที่ 355 นะครับ ต้นทาง กรุงเทพนะฮะมาสิ้นสุดที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ จริงๆแล้ว 355 เนี่ยจะไปกรุงเทพสุพรรณบุรี แต่ช่วงนี้นะครับสถานการณ์โควิด 355 วิ่งแค่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะครับ ด่วนพิเศษที่ 40 นี่ ไปแล้วนะครับ นี่ฮะ 726 คงต้องรอ 355 นะครับ